เป็นยังไงกันบ้างครับกับน้องอิมปี้อาสากู้ชีพครับที่อายุเพียงแค่ห้าขวบครับแต่ก็เปลี่ยนไปด้วยจิตอาสาไม่แพ้ผู้ใหญ่กันเลยล่ะครับที่คอยขี่จักรยานอาสาช่วยเหลือคนเจ็บมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนครับแล้วนี่ก็คือชุดทำงานของน้องอิมเขาล่ะครับแหมดูสิครับเหมือนกับชุดที่พี่ๆทีมอาสาใส่กันทุกอย่างครับซึ่งก็มีสัญลักษณ์ติดกันให้พรึบกันไปหมดครับไม่รู้ว่าน้องอิมเนี่ยไปได้มาจากไหนกันล่ะครับ
ชุดแรกเลยก็จะเป็นชุดนี้ครับ ตั้งแต่น้องเขาเริ่มทำแบบจิตอาสาที่มันต้องออกออกมาจากสวนสาธารณะมันก็จะมีควันมีอะไรครับเดิมเราใส่เสื้อขาวชุดขาวไปมันก็จะสกปรกเล่นตามภาษาเด็ก ก็ก็ได้ซื้อชุดนี้ให้เขานะครับซื้อชุดนี้ให้เขาเป็นชุดปฏิบัติหน้าที่ของเขา ครับเก็บเสร็จกลับมาก็ซักครับ อันนี้เป็น โลโก้มาตรฐานทั่วไปที่เขาติดกันก็คือของสพชสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินครับ ติดเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นเป็นพวกเกี่ยวกับอาสาทำอาสานะครับ ก็อันนี้เป็นโลโก้พวกนี้ได้มาทีหลังหลังจากที่น้องเขาไปฝึกที่ศูนย์ฟาร่าครับก็จะได้เป็นเด็กกู้ชีพ นะครับเด็กกู้ชีพแล้วก็อันนี้เด็กดับไฟ นะครับอันนี้พวกนี้มาติดทีหลัง เดิมก็จะเป็นชุดนี้แล้วก็จะมี เข็มกลัด ของสมเด็จพระเทพนะครับอ๋อนี่เป็นของรางวัลที่พี่ปาวให้ตอนเจอกันครั้งแรกครับตอนปีใหม่พี่ปาวก็ไม่รู้จะให้อะไรพี่ปาวก็เลย แกะอันเนี้ยจากอกของพี่ปาวมาให้น้องอิ่ม ก็ถือว่าใช่ก็ถือว่าเป็นชิ้นนี้เป็นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องเขามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกันกับพี่ปาวเราก็อยากทำให้เหมือนพี่ปาวครับ เขาเขาคิดว่าเขาคิดว่า ของสิ่งนี้ครับ คือใครที่ได้มาก็ต้องทำหน้าที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นนะครับชุดต่อมาก็จะเป็นชุดนี้หลังจากที่เข้า เข้ามาในวงการของของอาสาสมัครจักรยานกู้ชีวิตนะครับก็หน่วยงานที่รับน้องอิ่มเข้าก็คือ ของวชิระนะครับหน่วยสมาร์ท ของหน่วยกู้ชีพของวชิระพยาบาลนะครับชุดนี้ชุดนี้จะมีแถบสะท้อนแสงข้างหน้าข้างหลังนะครับเป็นชุดของสพชซึ่งพอเวลาใส่ในที่มืดแล้วเจอแสงเนี่ยมันจะแบบสว่างเลยครับเหมือนใส่ เหมือนมีไฟอยู่ในตัว ซึ่งมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้น้องอิมปี้ครับทำอาสาสมัครกู้ชีพอยู่ในหน่วยของสมาร์ทวชิระพยาบาลครับซึ่งน้องอิมปี้เนี่ยก็ได้รหัสประจำตัววิทยุสื่อสารกับเขาเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห
ก็พอพอเข้าไปมีสังกัดปุ๊บมันก็ต้องมีรหัสรหัสของใช้การใช้ในการแจ้งเหตุ
รหัสของวชิระ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เดิมน้องเขาใช้ห้าห้าแปดเจ็ดครับ แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังยังไม่ได้รหัสออกมาครับเขาหัดใช้วอครับหัดใช้วอสื่อสารเรียกขอความช่วยเหลือได้ครับคือเรื่องรหัสวอเนี่ยก็จะรู้เป็นบางตัวที่ใช้บ่อยวอสี่วอแปดอะไรเงี้ยวอสองอะไรอย่างเงี้ยครับมันพูดธรรมดาสามห้าที่ไหนสี่ที่ไหนสามห้าที่ไหนอะไรยี่สิบห้าไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็พอได้พอได้แต่ว่าเราจะไม่เน้นให้เขาพูดเรื่องวอเน้นให้เขาบอกให้ถูกว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาเจอเหตุอะไรอะไรเงี้ยครับอย่างอย่างแบบเคสล่าสุดที่เราเจอก็คือเขาเจอคนที่เป็นลมเขาก็จะสามารถบอกได้ว่าพ่ออยู่ในสวนอยู่ในสวนสาธารณะมีคนเป็นลมช่วยหยิมด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้แบบคำพูดตรงไปตรงมาครับไม่เน้นให้เขาใช้วอใช้รหัสวอครับ
แม่แต่ผมเลยอยากรู้จริงๆครับเวลาที่น้องอิ๋มเนี่ยเขาช่วยเหลือกู้ชีพเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ทีมงานก็เลยจัดฉากมีดบาดครับและก็ให้น้องอิ๋มเนี่ยมาช่วยปฐมพยาบาลจะเป็นยังไงอะไปชมกันครับ เอามาทำอะไรลูกน้องเชื่อมาทำอะไรครับ
เอาไปล้างแผลอะ
อันนั้นคืออะไรครับ เอามาทำอะไรครับ
เช็ดแผล
จะเป็นไงครับ
ไม่มีแผลไม่มีแผล
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับน้องอิ๋มโอ้โหก็นี่มันแผลปลอมครับแม่ไม่ไม่ใช่แผลจริงๆกันสักหน่อยครับแม่แต่ก็ยังมีสปิริตทำแผลต่อให้กับทีมงานครับโอ้โหดูนะครับค่อยๆบรรจงเช็ดจนสะอาดเลยล่ะครับ โอ้โหครับปิดท้ายด้วยการเป่าแผลครับแม่สงสัยงานนี้เนี่ยทีมงานคงจะหายเร็วอย่างแน่นอนครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับคราวนี้ครับขอเพิ่มฉากยากกันเข้าอีกสักหน่อยครับด้วยการที่คุณพ่อเนี่ยเป็นลมหมดสติครับ เอาละครับคราวนี้น้องอิมปี้จะอยู่คนเดียวด้วย จะทำยังไงล่ะครับทีนี้ครับ โอ้โหครับอะไรจะขนาดนั้นครับแม่หลักการเป๊ะครับโอ้โหทั้งเป่าปากทั้งปั๊มหัวใจครับแม่แต่กับคุณพ่อเนี่ยน้องอิมปี้อาจจะคุ้นเคยกันสักหน่อยครับแต่กับพี่คนนี้ครับที่อยู่ๆเนี่ยก็เป็นลมหน้ามืดกันขึ้นมาซะเฉยๆครับแต่น้องอิมปี้ก็ไม่เคยเห็นหน้าและก็ไม่เคยคุ้นเคยเอาละครับตอนนี้จะช่วยยังไงล่ะทีนี้ครับแม่อ่าลองไปชมกันครับ
อิมปี้อิมปี้นี่คนเป็นลมลูกสนับสนุนแอมโมเนียหน่อยครับ
บ้าครับรับทราบ
ด้วยร้อยเมตรข้างหน้าครับร้อยเมตร
โอเค
ลมแอมโมเนียมาลูกแอมโมเนียมาเร็ว อ่า เอาให้ดมให้ดมสิ ดีไหม หืม
ฮู้
หืม
หืม หืม
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ถามทีตื่นหรือยังถามที ตื่นหรือยังตื่นหรือยังครับเอาอีบี้ประคองขึ้นเร็วทิ้งแอมโมเนียซะ มาเร็ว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 ยกเออ
มันก็แปลกอะค่ะ
อือฮะ
ไม่เหมือนเด็กแบบทั่วไป
อือฮึ
เนาะ
อืมรู้สึกว่าเขาเก่งเออผมว่าเขาก็เป็นคนที่ มีจิตใจที่มุ่งมั่นอยากที่จะช่วยเหลือผู้คน จิตใจดี
จากการเป็นจิตอาสาสร้างความดีเต็มร้อยของน้องอิมปี้ครับที่คอยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามสวนสาธารณะครับประกอบกับพี่เปาที่เคยปั่นจักรยานจิตอาสาและก็เคยมอบเข็มกลัดที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับน้องอิมก็เลยทำสมุดการบ้านทำความดีเพื่อไปมอบให้กับพระเทพกันด้วยล่ะครับ
เหตุที่เขาต้องเอารูปภาพหรือการบ้านนะครับไปส่งให้พระเทพดูเนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่าเขากลัวว่าพระเทพจะไม่เชื่อว่าเขาได้เข็มกลัดมาแล้วเขาได้ช่วยเหลือคนจริงๆ ครับก็เป็นเหตุให้เขาแบบทำสมุดการบ้านขึ้นมา
พร้อมไหม อิ่มพร้อมเปล่า
ก็ต้องนับถือของน้ำใจผู้ชายเด็กตัวเล็กๆคนนี้จริงๆครับถึงแม้จะสามารถช่วยสังคมในวงเล็กๆครับแต่ความดีนั้นน่ะยิ่งใหญ่ไพศาลจริงๆครับคุณผู้ชมที่อยากจะไปทักทายน้องอิมปี้ครับก็สามารถที่จะไปได้ที่ลานพุทธมณฑลหรือว่าสวนรถไฟได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์กันเลยนะครับ